ใช่เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร
ใช่
ใช่
เฮ็ดอะไร เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว ว้าย ว้ายเฮ้ยเจ้า
โอ้
อย่า
จับมือคักเลย้
โอ ยหิวดิ เก่ง
ยิงตูดพอ
เนาะ นอนแล้วก็ลุกมา อย่างเนาะบาทนี่ ปะโธ่ ขอบใจขอบใจขอบใจอ้าวพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆน้องชายสองคน
ขอบใจเลยละ อยู่ไกลเนาะ
ให้ เฮงๆปังๆ
บ่เห็นเพื่อนบ่ที่
โอ้ทุกพวกนี้กองเข่งอยู่พูแต่กำตับ
เออ กลัวฮอด
บ่ได้ไปครับพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นจะ เปิดเพลงดังในทางนั้นก็เลยว่า อยู่เงียบๆมา อันน่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ พ่อแม่พี่น้อง FC ก่อนย่างบาร์บีคิว นี่น้องนิวชื่อมาบ้าเด้อพี่น้องไง เปิดแพทได้บ่บ่ได้ติ
บ่ได้
บ่ได้ก็อย่าอ่ะตามสภาพภาพมืดๆนี่เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนจักโมงแล้วเฮ้ย
สบายดีอ่ะ
จักโมงแล้วจักโมงแล้วจักโมงแล้ว
58 2 นาที
2 นาที
เดือน2 นาทีปีใหม่บ่
มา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 
เออมามาร่วมกัน
เอา เอา
นี่บ่ จุดได้งัดนี่แล้วบ่
โอ้โห หนังอยู่
บ่มี อ่า
มันสิบ่กระเดิงงับบ่
เอา บ่หันข้างเอาหันข้าง หันข้างเอาซะ โอ้ยเที่ยงคืนแล้ว โอเค โอเค เนาะ เอาเทสภาพเสียง พี่น้องเห็นเนาะ
ไปดีเด้อ
ภาพเสียง ได้ยินอยู่บ่พี่น้องเอ้ยคอมเมนต์มาเด้อเนาะ ใส่พี่ ใส่พี่หาก่อน
หาช่องตัวเองบ่เห็นบ่
นี่ ภาพเสียง
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ สดๆพี่น้องเห็นเนาะ พี่น้องเห็นเนาะ เอาเที่ยงคืนแล้ว
เสียงมา ฮะ
เที่ยงคืนแล้ว
เอาจูนได้ไหมซะ
โอ้
เอาใช้
นับย้อนหลังไหม
เฮ้ยเรียกมาไปคิว
โอ้
โอ้ยกูลวนแท้ดิ จุดจุดให้กัน
ได้บ่
ได้เลย
โอ
โอ้
ย้
ย
เห็นแล้ว
สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีปีใหม่เที่ยงคืนเราก็ไว้แท้ดิโอ้
เพิ่นยิงเลย
ใช้เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร
ใช่
ใช่
เฮ็ดอะไร เฮ้ย
เดี๋ยว
เร็ว
เดี๋ยว ว้าย ว้ายเฮ้ยเจ้า เฮ้ย โอ
เฮ้ย้
ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยก็ไปมาโอ้ย
เจ๊ก็ให้ดิ
เฮ้ย
ก็ไป
โอ้ยเนาะ
ไปอยู่ใส่
เจ๊ก็ให้ก็ไม่กู
จูด
เฮ้ยยับมาเบิ่งวิดีโอเจ้ากัน
โอ้
กล้องบ่เห็นชับ
ออกทางนี้
มันยันรถ
ใจ
โอ้
โอ้
ใจอันนี้
โอ้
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 ใจของเฮา
ฮือ โอ
โอ้พี่น้องเอ้ย
้ สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดีปีใหม่
โอ้ โอ้
เยี่ยมถึงเฮา
โอ้ โอ้
ขี่ไปพูด
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขี่ไปก็ไปพูด
โอ้ยยังไง
โอ้
อย่า
จับมือคักเลย
โอ้
โอ้ยหิวดิ
เบิดเลยของกินเฮา
ไม่เฮือน โอ้ย
ฉี่ไปทางพี่
พอ อันตรายแฮะเลย
โอ้ยจะเบิ่งเฮา
โอ้ยแจ่วมันจะกินไม่ได้ฮะ
ของกินเฮา โอ้
โอ้ยใหม่ไปแล้วพี่น้องไอ้บาร์บีคิว
ป้าถือขี้เกียจมาเลย
โอ้เป็นจะกินเด้อ โอ้สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย Happy New Year
อะไรนี่
บ๊ายบายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มาฮอดแล้วเนาะ
เบิดเลยเฮา
โอ้
ขออนุญาตเดินพี่น้อง
โอ้
บ่หูจิ
เบิดเลยของกินกัน เอ้าบิวลี่ จุดบังคุกไว้
มาจูดบ่ลูกมาแมว มาไว้ ลูกสาวอยากจูดนี่ มาพี่มาลงมา ยังมานอนอยู่บ่น่ะได้ยินเสียงบ่ลูก
โหยังกันเด้นะ
ฮะ มันลงมาจะจับกล้องลูกหลานเด้อสบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อนสบายมาพ่อจำให้ก็ได้ครับ
ยะ
มาลูก สบายดีป้าลุงก่อนลูก สบายดีป้าลุงก่อนลูกสบายดีก่อนสบายดีสบายดี เฮ้ย เฮ้ย เด้อ เด้อ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ โอ้
อีเฒ่ามาอีกแล้ว
เบิดเลยของกิน โอ้ยอันนี้เราเห็นแต่คอ
เอา เอา
ໂດຍ
เย้
เย้สบายดีปีใหม่ ไม่ โอ้ยใหม่บ่เลย้ได้เดี๋ยวนี้
โอ ยางเฮานี่เนาะ
ດຽວອັນລ້າງນີ້ກ່ອນ
เกิดว่าตัวมือบ่เห็นตารางแวบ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 ไปนอนคักได้กันไป
ແລ້ວມັນແລ່ນອອກມາເລີຍບໍ່
แล่แล้วบ่ได้ยินสຽງ
ໝົດເລີຍອັນນີ້ເຮົາ
ເບິ່ງແຊບເກົ່າຢູ່ອ່ະ ເອົາແລ້ວເບວ ເອົາມັນຢູ່
ອັນບິລລີ
ເອົາບໍ່ຮະ ເອົາຈຸໃຫ້ບໍ່ຮະ
ເອົາອີກ ຈັບໃຫ້ຈັບ
ມັນຈະຈັບເບິ່ງກໍ
ມັນກິນໄດ້
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້
ໄດ້ ໄດ້ຢູ່
ເອົາໄວ້
ມັນສຸກເລີຍເນາະ
ເອົາໄວ້ ອັນນັ້ນຖອຍລົດອອກໃຫ້ອ້າຍດູນິ້ວໜ້ອຍໜຶ່ງ
ຖອຍບໍ່
ແມ່ນ ເຮົາຈະໄປຈູດຢູ່ຂ້າງຫຼັງພຸ້ນນະ ບັດນີ້ມັນຍັງຖືກລົດເນາະ. ແມ່ກິນບາບີຄິວ. ເອົາລູກ ຈັບ ຈັບເດີ. ເຮີ້ຍ
ສອງພໍ່ລູກ.
<laughs>
ຖືກໃຈເພິ່ນ.
ດຽວ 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 ເອົາໃໝ່ ເອົາໃໝ່ ນີ້ມັນຍັງທຳມະດາໄປ.
ໃຊ່ ໄໝ້ແລ້ວນີ້.
ດຽວ ດຽວ ແປັບໜຶ່ງ ກໍເຮັດໃຫ້ ດຽວ
ອຸ້ຍ
ໃສ່ກັບເອື້ອຍເພິ່ນເດ້ຈ້າ.
ນ້ອງ ນ້ອງ ນ້ອງ
ນ້ອງ
ນ້ອງໄປເລີຍຄົນເຖົ້າ.
ດຽວເດີ ດຽວເດີ ມາວິວ ມາວິວ ວິວ ມາລູກ.
ມັນຊິຈູດໝົດຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ໂອ້ຍ
ເລັວ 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 ເຮັດ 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 ເຮັດ. ໂອ້ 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 ໂອ້.
โว้โว้
เบิดสามกระบอก แป๊บเดียว เฮ็ดได้ Happy New Year Happy New Year บ่ลูก
Merry Christmas and Happy New Year.
โอเค เอาให้มันเบิดซะ จะได้กับปีใหม่แล้วเอา เบิ่งสี่เลยบัดนี้เนาะ เอาเบิดเลยเข้านอนเนาะ
จี้ลงเต้าเลยเนาะ
<laughs> จีเลย
อย่าจี้มาทางนี้ได้
เอ้ย เดี๋ยวเด้
มา บิว
บูฮู
ยิงมันยิงมัน โอ้ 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 เดี๋ยวเบิ่งมันเด้อ มันเข้าตา โอ้ นี่ เบิดแล้วเย้ ไปนอนบัดนี้
ใช้กินบาร์บีคิวกันกว่า
บ่กินบ่ลูกบาร์บีคิวนี่ ฮะโอ้ยังอยู่ได้อันหนึ่งฮะอยากกินบ่บาร์บีคิวนี่ หายังอีกเหรอ เอาเบียร์เอาเบียร์ เบียร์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  จับลูกอ่ะ จับเด้อ
หลับตาเด้อ
เออจับเออจับจับเลย
<laughs> โอ้ ตกตก
หลับตาหลับตา
หลับตาเออเออ เออ เออ อย่าหันมาทางพอได้ โอ้ เก่ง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 
ยิงตูดพอ หมด
โอเค ชมเชยชมเชยเก่งเก่ง ได้ละลูกบัดนี้ชมเชยชมเชย บายไปนอนบัดนี้กินบ่บาร์บีคิวนี่กินบ่ลูก
เทไปเพื่อน
อ่ะลูกอ่ะ
บาร์บีคิว
อ่ะกินกินเลยกิน ให้แม่นะเอาให้แม่กินอันนึงอ่ะ
เด็ดตัวทาแล้วก็มี
ฮะบ่ท่าหรอก
แปรงเขียวแล้วแปรงเขียวแล้ว ไม่พอแล้วลูก
พ่อน่ะคือบ่คาดเนาะ
หมดจำไหม
ขมบ่
มันยังมีอยู่บ่ มันมีนะบ่
ขี้เหงื่อขี้ดินนี่ ไว้ดอกเดี๋ยวปิ้งไหม
เดี๋ยวหดน้ำไหม
หดน้ำไหมล้าง
นะ
ล้างไหม
<laughs> เห็นได้ใช่ น้ำก้อนยังก็ไปหมดเลย
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้วมาตั้งกล้องมาพี่น้องเลยมากินน้ำกัน มุกขอบใจด้วยพี่น้องเด้อโอ้ยคิดว่าเพิ่นสินอนปะได้แล้วนี่ มามามา มื้อนี้ <coughs> เข้าดาวอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดดอกเนาะ
ไปเกิดไหมลูก
เอาแล้ว
ยังได้มามามาเดี๋ยวจะ มันเบิดอะไรดอก
ได้บ่
ฮะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเข้าดาวนำกันวันนี้ ลูกสาวก็ได้ยิน เสียงมันกระโพกตื่น
มา
นี่ สบายดีปีใหม่ ว่ะฮะ ยังไม่มีใครนอนเลยว่ะ FC ว่ะฮะ นอนแล้วพี่น้องเอ้ยนอนแล้วแต่ว่าลุกมาอีก เนาะ นอนแล้วก็ลุกมา ยังเนาะบาดนี่ ปะโธ่ ขอบใจขอบใจขอบใจ
ใส่
ขอบใจหลายๆเด้อเอาลูกฮับฮับฮับ เนยมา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  โอ้ขอบใจหลายๆน้องนิวน้องเมฆ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่ผิดเบื้อง
เอากระเช้ามาฝากโอ้ย
เรื่องว่า ใช่
ตั้งแต่ว่ากระโพกเลย
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจหลายๆน้องชายสองคน ให้เฮงๆปังๆ
มานั่งลง
เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเอ้ยปีใหม่ ปีเมือนเข้ามาละเฮงๆรวยๆบัดนี้ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย น้องทั้งสองคนเนาะ ให้ถูกหวย10 ตื้อ สาธุโอเค โอ
โชค้
ย
ร่ำรวย
โดย
<laughs> อยู่ดี
อยู่ดีมีแฮง
ปีใหม่
สำคัญกับอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาแล้วก็ให้พี่น้องน้ำเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่เนาะ ขอบมกขอบใจหลายๆแล้วก็ FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจโดยตลอดมา บ่ว่าสิปีเก่าหรือปีใหม่ก็ฮักแพงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงเนาะปีใหม่เข้ามาแล้วให้มีแต่โชคแต่ลาภให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะสาธุ
สาธุ
สบายดีปีใหม่ Happy New Year
Happy New Year.
โอเค โอ้เก่ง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 
ว่าเป็นกว่าไฟอีก
<coughs> อย่าจะว่าว่ากลัวเจ้านะกลัวฮัดพ่อพู เอาลูกเอาเข้าไปไว้ในเฮือนไป
เดี๋ยวถ่ายรูปกันบัดนี้
เออเดี๋ยวมันสิเปื้อนมามามาถ่ายรูปมามามา ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมา ให้แม่น้องวิวถ่ายให้กัน มาลงมามาลง โอเคโอเค
เออหนึ่งสองสาม เจ๊หนึ่งสองสาม เจ๊
โอเค ได้แล้ว มุกขอบใจเนาะ เอาเข้าไปเก็บไว้ลูกเดี๋ยวมันสิถือขี้ฝุ่นเปื้อนนะ โอ้งามไรของขวัญนี่ โดย เก่งขนาดเว้ย
หมดเลย
มาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อ มากระเดิงงับไอ้ว่าโต๊ะโน้ตตั้งหินนะมาก็ได้ โธ่ อ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีปีใหม่ร่ำรวยทุกคน เนาะ
<laughs> อยากไว้เมฆกันจับบัง
บ่ฮู้เนาะว่า <laughs> สิออกทางใด
บ่ทางนั้นคิดว่าจูดทางนี้มันออกที่คือบังไพ่บ่
แม่นคือว่าสิ จั่งซี้แหละ ว่าสัตว์ตรวจมัน
เกือบได้เหมือนหันกับเจ้าของเนาะ
บ่สิบอกก็บอกบ่ทันนะพี่น้องเอ้ยในข้อนั้นนะ
จากประเทศเนเธอร์แลนด์เอ้ยบ่แม่นอิหยังวะประเทศนอร์เวย์
โอ้ย
นอร์เวย์ ได้หยังกินเนาะบ่เตียง บาร์บีคิวพี่น้องเอ้ย บาร์บีคิวน่ะทาง น้องนิวซื้อมาฝาก บ่แม่นซื้อมาฝากซื้อมากินนำกัน
เออ
เนาะ น้องล่างแล้วบ่นี่
ฮะ
นี่
ล้างเบิดแล้ว
ยังไดยังได
ฮะฮะ
ยังไปล้างจังอัน
ฮะ
ฮะ
เฮ็ดได้ไดซะ กินเลย
รอดอยู่ดอกตี้เฮาว่ะ
รอดมันบ่รอดได้น้องเอ้ย
บ่รอดแล้ว
บ่รอดได้ป่านนี้นะ
ควันกุ่มๆนี่
อืม
เสียบอยู่บ่ล่ะ มันถึกอันนี้
อืม
ได้อยู่
ได้นะ
จากโคราช สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องยังบ่ได้หลับบ่ได้นอนจักคน
โอเคแล้วบัดนี้
ขอออกก่อน พากันบ่ฮู้เนาะ ช่างกัน ไงนะกันนี่
บ่เป็นหยัง
ล้างนี่
โอ้ยกินกิน ให้ลูกน่ะ เวลาบ่นอนบ่ลูกเอาอีกบ่บาร์บีคิวมาเอาไหม มาเด้อมาเด้อสบายดีปีใหม่ พี่น้องเอ้ย แน่
เซบิลี่มาพี่
หากมาแต่นครพนม พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็มากินเด้อมานั่งพี่ลูกละอย่ายืนบังกล้องก็ ไอ้ไม่นั่งหัว
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ได้ได้ <laughs> โอเค นั่งเลย
นั่งละแต่ตัวน้อย
ได้อีก
ยังบ่ได้นอนได้ลูกสาวก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตื่นกินนี่
ตื่นกินนี่ เอา กิน จากอุดร FC อุดร
เดี๋ยวไปล้างกันเด้อ
สวัสดีครับผม
อันนี้ไปล้างก่อน
โดย
เอาไปบ่นี่
ล้างเบิดซะถ้าได้ล้างล้างเบิดแล้ว
เกือบไหม
ฮะ บ่กินบ่ดอกห่า จากปทุมธานี สวัสดีครับผม FC ปทุมธานีเด้อ จากหาดใหญ่ โอ้ย FC หาดใหญ่นี่พี่น้องนี่เนาะ เป็นได้แน่เนาะ อุทกภัยน้ำท่วม โอเคละบ่ลงล็อกลงรอยกันละบ่พี่น้องเอ้ยในใด บ่เตียงก็เป็นห่วงเป็นใยอยู่เด้อเนาะ
โอ้ย
นอน FC ว่านอนบ่หลับเสียงพลุดังตุ้มต่ำตุ้มต่ำ <coughs> FC บ้านน้องมีเด้อ บ้านน้องมีอยู่ไสเด้บาด น้องมีเมืองหยังน้อพี่น้องน้อ บอกบ่เตียงแหน่เด้อ นี่คือเต้นตอกตอกตอก ไมค์เฮาเบิดบ่ โอ้ไมค์เบิด โอ้ ถอดดู ฮะ
สบายดีเด้อ เอาคือตั้ง
ไลฟ์ ไลฟ์สด ไลฟ์สด
โอ้
สดๆ ตอนนี้เลย
อันนี้เลยบ่
นี่เลย FC จาก USA FC จากภูเก็ต โอ้
บ่เห็นข่อยซื้อยังเลยเนาะ
FC จากกรุงเทพ
โอ้ โดย
สบายดีเด้อ สวัสดีครับผม FC ฝั่งไทย
สบายดีเด้อ
อยู่ดีมีแฮงปีใหม่พี่น้องเอ้ย
สบายดี Happy New Year
เนาะ โอ้
โอ้ คักอีหลีนี่ Happy New Year Happy New Year ปี 2026
26 แล้วบาดนี้
โอ้ เข้าไปอีกปีหนึ่งแล้ว
จักกระเป๋า
เด้ บ่จันกำลังมา
บ่
นักนักนัก
เออ อันนี้จูดแล้วบ่นี่
มาพี่ได้นี่
โค้ง
โค้งนี่ซะนี่ นี่นั่ง
จูด
ขางเนาะ เออ นี่ก็ได้
มา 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 บ่จัน
จูดนี่บ่
ฮะ จูดกินนี่จูดเบิดแล้ว
กองโดนลั่งอยู่แซ่เพิ่นบ่เสียง
บ่
กองโดนได้
เพิ่นห้ามเด้ มันอยู่ใกล้เด้
เอ้า ก็ค่อยใครแต่อยู่ไกลเนาะ
ไกลเด้
จูดเฮือนบ่พี่
โอ้ ทุกพวกนี้กองเข่งอยู่พู้น แต่กำตับ
กลัวฮอดอัน โอ้ อยู่ขมิ้น ดูหมกไปสิว่าบ่ อีกเช้า
เสียเบียร์หลายเติบ
ไปสองคน
สองคนบ่
สองคน
เพิ่นจับบ่
เออ เพิ่นกะ
สบายดี
เพิ่นยังให้ความสงบอยู่นะ
สบายดี
บ่มีหยังดอก บ้านเฮา
สบายดี 170 คน พี่น้องเอ้ย ยังบ่นอนอยู่เนาะ เฮาคิดว่าสิบ่มีคนเบิ่ง
USA เด้ โดย โดย
โอ้ย เมื่อกี้นี่ ນັ່ງໄດ້ບໍ່ຈັນเด้
เจ้าเจ้า
ນັ່ງກ່ອນ ນັ່ງກ່ອນ
เบิ่งก่อน ค่อยๆ ครับ ເອົາກ້ອງບໍ່ເນາະ ເຮົາກໍຊິເອົາກັນ
ເອົາມາໂລດແລ້ວ ມາໂລດແລ້ວ ເອົາມາຕັ້ງນຳກັນໂລດ ຊຸບຮູບໂລດ.
ເອົາຢູ່ ພ້ອມຄັກ.
ນອນ
<laughs> ເອົາ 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 ເອົາຢູ່.
ຫາໝວກມາໃສ່ໄປ ໄປເອົາໝວກໄປ ໄປ ເອີ ໄປເອົາໝວກໄປ.
ໝວກຫຍັງ?
ເອີ ໝວກຊຸບຫົວນີ້
ຢູ່ພຸ້ນໂລດ.
ມີບໍ່ໝວກເຈົ້ານະ?
ບໍ່ມີ ມີແຕ່ໝວກນ້ອຍ.
ເອີ ໝວກນ້ອຍກໍເອົາ.
ແຕ່ຊິບໍ່ໄລ່ຫຼອກ ຊິເປັນວິດີໂອນີ້ແຫຼະເຮົາ.
ເອົາເບິ່ງໝວກໄປ.
ບໍ່ໄດ້ໄລ່ໝູ່ດອກ.
ວິດີໂອກໍໄດ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍຂໍໂຕຈົບຄລິບກ່ອນ ບັດນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ທີມງານທີ່ມາແວະມາຢ້ຽມມາຢາມ ມາຫຼິ້ນມາຫາ ມີຂອງຂວັນມາຝາກມາຕ້ອນ ແລ້ວກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເນາະ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍຮັກແພງເນາະ ບໍ່ປະບໍ່ຖິ້ມເດີ ຕະຫຼອດມາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຍັງບໍ່ຈົບອ້າຍ.
ຍັງບໍ່ຈົບບໍ່?
ຍັງ.
ເອົາ ຈົບເລີຍເດ້ ປີນີ້ເດ້.
ເອີ
ຍັງປີໃໝ່ຕໍ່ໄປອີກ.
ປີໃໝ່ຕໍ່ໄປອີກ. <laughs> ເຮົາຊິຈົບສາຍບຸນແລ້ວຕິ.
ແມ່ນ.
ວ່າກຳລັງຊິເກີດອັນດັບ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໃດກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນເນາະ. ປີໃໝ່ປີນີ້ກໍຂໍໃຫ້ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງເດີ ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າສູ່ມີເນາະ. ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບນມືມາຂໍໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊດ ໂທດຮ້າຍຢ່າໃຫ້ມາພານ ມານຮ້າຍຢ່າໃຫ້ມາບຽດ ແລະ ຂີ້ດຽດຈັງໄລຢ່າໃຫ້ມີມາໃກ້ ບໍ່ວ່າຊິທຸລະກິດການງານໃດໆ ກໍຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ປີ 2026 ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍ.
ຢູ່ດີມີແຮງ ໂຊກໝານ
ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍ ບໍ່ໃຫ້ຊວຍຈັກເທື່ອ.